สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Moving เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังพิเศษจากครอบครัว ซึ่งพวกเขาต่างก็เป็นสุดยอดฝีมือ ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเกาหลี และหลังที่พวกเขารู้ว่า โลกใบนี้มันกลับไม่ได้มีแค่พวกเขาที่มีพลังพิเศษ จึงทำให้ชีวิตของวัยรุ่นของพวกเขาที่กำลังเป็นอยู่นั้น มันก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความเดิมเหมือนตอนที่แล้ว หลังที่ตอนนี้พลังความสามารถของกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษ ต่างค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งนั่น มันจะทำให้พวกเขาแต่ละคนก็เลยได้รู้ความจริง ว่าบนโลกใบนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวของเขาที่มีพลังเหนือมนุษย์ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 10 ตัดภาพมาที่ปี 1990 ณ อุนซาน ที่ไนท์คลับกุกบินกวาน ซึ่งวันนี้เองทางด้านจังจูวอน หลังที่เขาได้รับหน้าที่ให้มาทำการอัดพวกนักเลงฝ่ายตรงข้าม และพลังพิเศษที่เป็นจุดเด่นของจังจูวอนนั้น นั่นก็คือตัวของเขาก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ จึงทำให้เขาก็ได้รับฉายาจากพวกนักเลงพวกนี้ว่าลูกพี่สัตว์ประหลาด และสิ่งที่เขาถนัดที่สุด นั่นก็คือการต่อสู้ และพอเขาจัดการพวกนักเลงนับสิบที่อาวุธครบมือ จนพวกมันก็ล้มลงนอนกองกับพื้น ซึ่งก็แน่นอนล่ะ ที่ใครเห็นเขาในสภาพนี้ ต่างก็ต้องหวาดกลัว และมันก็ดูเหมือนกับว่า ไม่ว่าอาวุธไหนๆมันก็จะไม่สามารถทำอะไรจูวอนได้เลย และในตอนนั้นเขาก็มีลูกน้องจอมประจบหนึ่งคนที่ได้รับฉายาว่าหมูป่ายังด็อก และหลังที่จูวอนทำการล้างเนื้อล้างตัวพร้อมกับเปลี่ยนชุดหล่อเสร็จแล้ว เขาขับรถผ่านด้านลูกพี่อย่างจูวอน รีบเดินทางไปหาอะไรอร่อยๆกินกระแทกปาก และพากระตับมาที่อินชอน 6 เดือนต่อมาท่ามกลางหิมะที่เหน็บหนาว ทางด้านจูวอนเขาก็จะถูกรถชนจนแข้งขาหัก และพอทางด้านคนที่ขับรถชน เห็นว่าจูวอนเขากลับลุกขึ้นมา และกลับมาลุกเดินได้แบบหน้าตาเฉย เขาก็ต้องตกใจ แต่พอจูวอนลุกขึ้นมาได้ เขาก็พูดบอกกับชายคนนี้ไปว่านี่นายขับรถเมามาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องยอมจ่ายค่ารักษาให้กับฉัน และฉันถึงจะไม่เอาเรื่องนาย ก่อนที่เขาจะรีดไถเงินชายคนนี้ไปถึง 300,000 วอน และเดินจากไปแบบชิวๆ และหลังที่คืนนี้จูวอน เขาก็ได้เจอหัวหน้าของนักเลงที่อุนซานที่เขาเพิ่งบุกไปกวาดล้างเมื่อ6 เดือนก่อนหน้านี้ที่กำลังนั่งคุยกับลูกพี่ของเขาอยู่แถมชายคนนี้ก็ยังดูถูกลูกพี่ของเขายกใหญ่และหลังที่มื้อเย็นวันนี้ลูกพี่ของเขาก็พาออกมาเลี้ยงอาหารโปรดที่ตัวของจูวอนชอบก่อนที่พูดบอกกับจูวอนไปพวกเราก็ยึดอุนซานไม่ได้หรอกโพฮังอย่างพวกเรานั้นจะยึดอุนซานได้ยังไงกันซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้จูวอนก็เลยพูดถามกับลูกพี่ไปว่าแล้วสัญญาโอนธุรกิจที่เราให้มันเซ็นเมื่อ6 เดือนก่อนหน้านี้ล่ะมันคืออะไรกัน และพอวันนี้เขาได้รู้ความจริง ว่าทางด้านลูกพี่ใหญ่ของเขาก็ยอมทำตามนักเลงฝั่งอุนซาน และทั้งหมดที่ทำนั้นมันก็แค่เรื่องผลประโยชน์และก็เงิน มันจะทำให้เขาก็รู้สึกน้อยใจ และสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดอาชีพของนักเลงนั่นก็คือตัวของจูวอนก็เห็นความปลอดภัยของคนในแก๊งมาก่อนเรื่องเงินเสมอ และภาพก็ตัดมาที่6 เดือนต่อมาซึ่งพอทางด้านจูวอนที่ช่วงนี้ตัวของเขาเงินก็ขาดมือไม่มีเงินแม้แต่จ่ายค่าห้องพักเขาก็เลยตัดสินใจที่ใช้มุกเก่ามุกเดิมแกล้งนอนกลางถนนเพื่อหวังจะนอนให้รถเหยียบเพื่อคิดจะเรียกค่าเสียหายซึ่งถึงมุกเก่าๆพวกนี้มันจะทำให้ตัวเขานั้นเจ็บตัวแต่นั่นมันก็ทำให้เขาได้เงินมาจ่ายให้กับทางด้านเจ๊เจ้าของตึกและพอวันนี้เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอก็เดินมาส่งกาแฟที่ห้อง 403 ซึ่งสาวส่งกาแฟคนนี้เธอก็ชื่อว่าฮวังจีฮีจึงทำให้จูวอนเขาก็เลยใช้จังหวะนี้พูดคุยกับเธอเพราะช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นเขาก็มักเห็นเธอเดินเข้ามาส่งกาแฟคนภายในตึกนี้อยู่เป็นประจำ ภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอจูวอนเข้ามาทำงานที่ไนท์คลับและพอเขารู้ว่าลูกพี่ใหญ่ของเขากลับถูกแทนที่ด้วยแก๊งของอุนซานเพราะว่าตอนนี้ทางด้านโพฮังก็ถูกอุนซานควบรวมกิจการไปเรียบร้อยแล้วพอรู้แบบนี้มันจึงทำให้จูวอนเขาก็เหลืออด เพราะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาก็คอยรับทั้งมีดรับทั้งอาวุธแถมลูกพี่ของเขามาโดยตลอดแถมยังถูกลูกน้องของคนพวกนี้ทั้งดูถูกและก็เหยียดหยามต่างๆนานาแต่ตอนนี้ลูกพี่จะให้ผมยอมก้มหัวกับพวกมัน จึงทำให้เขาก็เลยตัดสินใจที่คิดจะลาออกจากแก๊งโพฮังแต่กลับกันทางฝั่งของลูกน้องจอมประจบของเขาตอนนี้เขากลับได้ขึ้นแท่นและกลายเป็นผู้จัดการของไนท์คลับและเท่านั้นยังไม่พอคืนนี้ทางด้านยังด็อกเขาก็คิดแผนการอะไรบางอย่างโดยการนัดให้ลูกพี่ของเขาทั้งสองคนมาพูดคุยกันก่อนที่สั่งปลาแสงอาทิตย์ของโปรดของด้านจูวอนให้เขากินเป็นมื้อพิเศษอีกด้วยแต่ที่ไหนได้ทางด้านยังด็อกเขากลับคิดวางยาสลบเลือกที่ทำตามคำสั่งของหัวหน้าแก๊งอุนซานก่อนที่ทำการจับพวกเขาทั้งคู่ใส่กุญแจมือติดกับรถเพื่อหวังจะจับพวกเขานั้นถ่วงน้ำให้จมไปพร้อมกับรถคันนี้จึงทำให้ทางด้านจูวอนเขาก็เลยพยายามพูดขอร้องให้ปล่อยลูกพี่ของเขาไป และเขาก็ได้ยอมทำตามทุกอย่าง แต่พอด้านจูวอนรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกพี่กวังจินหรือแม้แต่กระทั่งลูกน้องอย่างด้านยังด็อกพวกเขาต่างก็หักหลังและก็หลอกใช้ตัวของเขามาโดยตลอดและพอนักเลงพวกนี้พูดจบพวกนักเลงชั่วต่างก็ช่วยกันพารถคันนี้เข็นมันลงน้ำให้จมลงไปพร้อมกับร่างของเขาแต่ทว่าสิ่งที่พวกนักเลงพวกนี้ลืมคิดไปว่าต่วงจูวอนนั้นเขาก็เป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถหักกระดูกตัวเองและทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาได้อย่างรวดเร็วและหลังที่เขาสามารถหลุดออกมาจากรถและว่ายน้ำกลับขึ้นมาที่ด้านบนฝั่งและเอาชีวิตรอดมาได้สำเร็จแล้วเขาก็รีบกลับมาที่บาร์ก่อนที่จัดการฆ่าปิดจ็อบหัวหน้าแก๊งของอุนซานและทำการถล่มแก๊งนี้จนนอนตายกันเป็นเบื่อซึ่งก็แน่นอนล่ะคนที่เขาแค้นและอยากจะจัดการมากที่สุดนั่นคือลูกน้องจอมเลียและก็จอมหักหลังอย่างทางด้านยังด็อกแต่เขาก็กลับไม่ฆ่าและทำการฝากรอยแผลที่หน้าเอาไว้ มาจนถึงปัจจุบันนี้ และตอนที่10ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่11ซึ่งหลังที่จูวอนเขาก็สามารถจัดการล้างบางพวกแก๊งนักเลงชั่วไปได้แล้วจึงทำให้ตอนนี้เขาก็อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขบ้างจึงตัดสินใจโทรสั่งกาแฟรอบดึกที่มีบริการพิเศษพ่วงท้ายเพื่อหวังจะได้มีโอกาสได้เจอหน้าจีฮีสาวกาแฟที่ตัวของเขาเคยเจอเธอก่อนหน้านี้โดยการลงทุนถึงขนาดยอมโกนหนวดทิ้งเพื่อให้หน้าที่โหดเหี้ยมของเขามันก็แลดูเด็กลงแต่ทว่าสาวขายกาแฟคนแรกที่เดินเข้ามาส่งกาแฟกับเขาถึงที่ด้านในห้องเธอกลับไม่ใช่จีฮีจึงทำให้คืนนี้จูวอนเขาก็เลยต้องยอมกดโทรสั่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจอตัวของจีฮีเขาก็เลยต้องกินกาแฟรอบดึกไปมากกว่า4แก้วและพอเขาได้เจอเธอและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จูวอนนั้นชอบนั่นก็คือการต่อสู้ทั้งมวยปล้ำ ทั้งหนังสือเจ้ายุทธภพที่ตัวของเขานั้นต่างก็ชอบอ่านและพอเขากินกาแฟหมดและเห็นว่าทางด้านจีฮีเธอก็กำลังจะกลับจูวอนก็เลยตัดสินใจที่ซื้อตั๋วพิเศษซึ่งจริงๆแล้วพวกสาวๆขายกาแฟพวกนี้พวกเธอก็แค่ขายกาแฟบังหน้าเท่านั้นแต่แขกส่วนใหญ่ที่เรียกพวกเธอมายามค่ำคืนพวกเขาต่างก็หวังที่ซื้อตั๋วและก็คิดจะทำการจุกกระดุยพวกเธอกันทั้งนั้นแต่ทางด้านจูวอนเขากลับพูดบอกจีฮีไปว่าผมก็ไม่ต้องการทำเรื่องอย่างว่าผมแค่ต้องการซื้อตั๋วเพื่อพูดคุยกับคุณต่อแต่พอจีฮีได้ยินแบบนี้เธอก็เลยพูดบอกกับจูวอนไปว่าถ้าหากคุณอยากคุยกับฉันวันหน้าคุณก็ไปหาฉันที่ร้านได้นะและพอเธอกลับมาถึงที่ร้านทางด้านเจ๊ใหญ่ เธอก็พูดบอกกับจีฮีไป วันหนุ่มห้อง 408 วันนี้เขาก็เรียกเด็กที่ร้านเราไปก่อนหน้าเธอถึง3คนแล้วนะแต่ทว่าพวกเธอล้วนแต่เข้าไปแล้วก็กลับเลยทั้งนั้นมีแค่เธอคนเดียวที่ชายห้อง 408 ที่เขานั้นก็อยากคุยด้วยแถมเขาก็ยังยอมจ่ายซื้อตั๋วเพื่อจะคุยกับเธอต่ออีก ซึ่งวันต่อมาทางด้านจูวอนเขาก็ยังคงเรียกใช้บริการจีฮีต่อและก็เริ่มพูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่พอเขาสั่งกาแฟและก็ซื้อตั๋วเพื่อเรียกสาวกาแฟทุกวันมันก็เลยทำให้เงินที่เขาเก็บเอาไว้มันก็เริ่มหมดและพอวันนี้พอชายห้อง 403 ที่อยู่ชั้นเดียวกันกับเขาพวกเขาต่างก็เรียกสาวกาแฟมาใช้บริการและพอทางด้านจูวอนได้ยินเสียงกรีดร้องของสาวกาแฟที่เธอนั้นก็ต้องการความช่วยเหลือและพอทางด้านจูวอนรู้ว่าสาวกาแฟที่อยู่ที่ด้านในห้องเธอคือจีฮีสาวที่เขานั้นแอบหลงรักและยิ่งพอรู้ว่าไอ้พวกนักเลงที่อยู่ในห้อง 403 มันก็กะเรียกเธอเพื่อหวังจะมาลุมกินตับจึงทำให้ตัวของเขาก็ตัดสินใจคิดที่พังกำแพงเข้ามาก่อนที่อัดพวกนักเลงกระจอกพวกนี้จนพวกมันก็เละคาตีน และพอตกดึกไอ้พวกนักเลงกระจอกพวกนี้มันก็ไปพาพวกขนมาเป็น10เพื่อหวังจะมาเอาคืนจูวอนแต่ทางด้านจูวอนเขาก็ไม่หวั่นพร้อมกับสาวหมัดชกพวกนักเลงพวกนี้ไปจนแต่ละคนนั้นต่างก็เลือดกบปาก และเพียงเวลาแค่พริบตาเขาก็สามารถจัดการกับพวกเดนสังคมที่ขนอาวุธมาครบมือพวกนี้จนพวกมันนั้นต่างก็ต้องขยาดและพอทางด้านจูวอนได้เจอกับอลิเก่าที่เคยเป็นลูกน้องของแก๊งอุนซานที่ตอนนี้เขาก็ย้ายฝั่งมาเป็นลูกน้องของคังด็อกลูกน้องเก่าของเขาและพอคังด็อกได้มีโอกาสเห็นหน้าลูกพี่เก่าแบบตัวไปเป็นอีกครั้งเขาก็ถึงกับเยี่ยวแทบเล็ดซึ่งในตอนนี้ทางด้านรองผอ.มินเขาก็ได้เดินทางมาดูการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเองแต่ถึงแม้ว่าทางด้านคังด็อกเขาจะขนคนมานับร้อยเพื่อมาจัดการสัตว์ประหลาดอย่างลูกพี่เก่าของเขาพอเห็นแบบนี้จึงทำให้จูวอนเขาก็เลยไม่มีทางเลือกเลยต้องรีบหาทางหนีไปตั้งหลักแต่พวกนักเลงพวกนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุดขับรถตู้2คันพุ่งเข้ามาอัดก๊อปปี้ร่างจูวอนจนตัวของเขาก็ต้องติดอยู่ที่หน้ารถและหลังจากที่เขาสามารถหลุดออกมาได้ในขณะที่เขาพยายามวิ่งหนีพวกนักเลงอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับจีฮีก่อนที่เธอจะทำการขี่มอเตอร์ไซค์รีบพาตัวของเขาหนีออกไปจากความวุ่นวายนี้ แต่พวกรถตู้พวกนักเลงมันก็กลับขับรถพุ่งเข้ามาพร้อมกับพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ของจีฮีจนตัวของพวกเขานั้นต่างก็ต้องลอยกระเด็นจนตัวของจีฮีเธอก็สลบไป และในจังหวะที่รถตู้คันนี้ก็กำลังขับมาเพื่อชนตัวของจูวอนอีกรอบจึงทำให้เขาก็เลยไม่มีทางเลือกต้องลากรถตู้คันนี้ให้มันตกลงมาที่ด้านล่างจนท้ายที่สุดแล้วจูวอนเขาก็ถูกรถตู้คันนี้ทับร่างของเขาเอาไว้จนตัวของเขาก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้และในขณะที่คังด็อกก็กำลังเหนี่ยวไกยิง headshot ลูกพี่เก่าของเขาอย่างจูวอนทันใดนั้นเองทางด้านคิมดูชิก เขาก็เหาะเข้ามาก่อนที่จัดการยิงปิด job คังด็อกจนเขานั้นก็ตายไปในที่สุดซึ่งครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่จูวอนเขาก็ได้รู้ว่าภายในโลกใบนี้มันก็ไม่ได้มีแต่เขาที่มีพลังพิเศษและภาพก็ตัดมาที่6เดือนต่อมาที่สำนักวางแผนความมั่นคงแห่งชาติซึ่งท้ายที่สุดแล้วทางด้านจางจูวอนเขาก็รับหน้าที่ให้ทำงานในหน่วยความมั่นคงให้คอยรับใช้ประเทศชาติเพื่อทำการลบล้างความผิดในอดีตภายใต้สังกัดของรองผอ.มิน ก่อนที่ทางด้านรองผอ.มินจะพูดบอกกับดูชิกว่าต่อจากนี้ไป เขาก็จะทำงานร่วมกับนายกลายเป็นคู่หูคนใหม่ และพอเรื่องทุกอย่างจบลงจูวอนเขาก็รีบเดินทางกลับมาที่ร้านกาแฟออมจีอีกครั้งเพื่อจะได้มีโอกาสขอจิบกาแฟกับจีฮี และพูดคุยกับสาวที่เขารักอีกครั้ง และตอนที่ 11 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยละก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ